การศึกษาตลาด การตลาดหมายถึงกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการซื้อขายของสินค้าและบริการของธุรกิจ รวมถึงการทำโฆษณา การขาย การส่งสินค้าให้ลูกค้า ทั้งลูกค้าทั่วไปและลูกค้าธุรกิจ การตลาดบางชนิดก็รวมถึงการตลาดผ่านคำแนะนำ หรือการตลาดปากต่อปากผ่านตัวตนหรือนอกเหนือจากในบริษัท เราจะเห็นได้ว่ากิจกรรมที่ส่งเสริมการขาย เป็นคำที่มีความหมายกว้าง หากเราดูระบบและแผนกต่างๆในธุรกิจแล้ว ส่วนมากก็มีไว้ส่งเสริมการขายกันทั้งนั้น แต่ในสายตาคนส่วนมากกิจกรรมที่เกี่ยวกับการตลาด ก็คือการทำโฆษณา การทำโปรโมชั่น การออกแบบโลโก้ และการคิดสโลแกน เป็นต้น ความหมายของการตลาดคืออะไร ตลาดในมุมมองของคนทั่วไปอาจจะหมายถึงตลาดสดหรือสถานที่ซื้อขายสินค้าทั่วไป หรือสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงการลงทุนตลาดหุ้นก็หมายถึงสถานที่ให้คนซื้อขายแลกเปลี่ยนหุ้นของบริษัทมหาชนต่างๆ คำว่าตลาดในความหมายของตลาดจะหมายถึงกลุ่มลูกค้าที่สามารถที่จะซื้อและมีความสนใจที่จะซื้อสินค้าและบริการของบริษัท ลูกค้าบางประเภทอาจมีกำลังซื้อไม่มากพอ หรือลูกค้าบางประเภทอาจจะไม่ดีมีความสนใจที่จะซื้อเป็นต้น การตลาดไม่ใช่แค่วิธีการศึกษาตลาด ไม่ใช่วิธีการพูดคุยกับลูกค้า แต่เรายังสามารถใช้ตลาดเพื่อสร้างความอยากซื้อ การตลาดสำคัญอย่างไร การตลาดคือสื่อสำคัญในการติดต่อลูกค้า การตลาดใช้สร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจ การตลาดช่วยหาคำตอบกับการตัดสินใจในธุรกิจ การตลาดสำคัญเพราะช่วยเพิ่มยอดขาย การตลาดสำคัญเพราะทำให้คุณอยู่รอด ต่อมาสถานการณ์การตลาดมังคุดเพื่อการส่งออกนะคะ เกษตรกรเกือบทั้งหมดยังไม่เคยจำหน่ายมังคุดไปยังต่างประเทศนะคะ เกษตรกรจำหน่ายมังคุดให้กับโรงมากที่สุด ส่วนที่เหลือจำหน่ายให้กับผู้ส่งออก พ่อค้าผู้รวบรวมในท้องถิ่น พ่อค้ารับซื้อจากกทม ต่างจังหวัด โรงงานแปรรูป และผู้บริโภคโดยตรง เนื่องจากในพื้นที่ที่เก็บข้อมูลนั้นมีโรงและผู้ส่งออกจำนวนหลายรายอยู่ในพื้นที่ และไม่ไกลกันนัก ประกอบกับมีสหกรณ์การเกษตรที่รับซื้อผลผลิต ทำให้เกษตรกรมีทางเลือกในการจำหน่าย โดยเฉพาะการได้รับความสะดวกเนื่องจากอยู่ใกล้สวนของเกษตรกร และการขนส่งก็ไม่ลำบาก สถานการณ์การผลิตมังคุดเพื่อการส่งออกนั้น พบว่าเกษตรกรมีประสบการณ์ปลูกมังคุดเฉลี่ย สามสิบแปด ปี จำนวนปีที่ปลูกมังคุดเพื่อการส่งออก ยี่สิบ ปี รูปแบบการปลูกที่นิยมคือ ปลูกมังคุดร่วมกับผลไม้ชนิดอื่น โดยเฉพาะกับทุเรียน เหตุผลที่เกษตรกรปลูกมังคุดร่วมกับพืชอื่นคือ ดูแลรักษาง่าย และสืบต่อจากบรรพบุรุษ เกษตรกรใช้แรงงานในครัวเรือนในการดูแลรักษามากที่สุด คือการเก็บเกี่ยวผลผลิต แหล่งน้ำที่ใช้ในการผลิตมังคุดเพื่อการส่งออก ประกอบด้วย บ่อน้ำ สระขุด และแม่น้ำลำคลอง โรคที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตคือ โรคใบจุด ใบจุดสาหร่าย และใบขอบไหม้ แมลงศัตรูพืชที่สำคัญคือ หนอนชอนใบ หนอนกินใบอ่อน และเพลี้ยไฟ การส่งออกของมังคุดไทยในช่วง แปด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยส่งออกมังคุดไปยังตลาดโลกมูลค่ารวม ห้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ การส่งออกมังคุดไปยังจีน จีนเป็นประเทศคู่ เอฟ ที เอ และเป็นตลาดส่งออกผลไม้สำคัญอันดับหนึ่งของไทย นอกจากทุเรียนแล้วที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดผู้บริโภคชาวจีนนะคะ มังคุดถือเป็นผลไม้ไทยที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคชาวจีนเหมือนกันนะคะ แนวโน้มการส่งออกมังคุดและสินค้าผลไม้ไทยไปยังจีนปัจจุบันมังคุดเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวจีน และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จีนนำเข้ามังคุดจากไทยเป็นอันดับ สิบห้า โดยจีนเป็นตลาดส่งออกผลไม้สำคัญของไทย ประกอบกับจีนเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียกความเชื่อมั่นของธุรกิจ ส่งผลให้เศรษฐกิจจีนกลับมาฟื้นตัวได้อย่างดี จีนจึงถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการขาย โอกาสการส่งออกมังคุดและผลไม้ รวมถึงสินค้าอื่นๆของผู้ประกอบการไทย ทั้งนี้เพื่อให้สินค้ามังคุดไทยขยายตลาดและครองใจผู้บริโภคในตลาดโลกได้เพิ่มขึ้น สิ่งที่เกษตรกรผู้ประกอบการควรให้ความสำคัญก็คือ คุณภาพ และมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้า ซึ่งประเทศผู้นำเข้าส่วนใหญ่มักมีข้อกำหนดด้านมาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช โดยในอนาคตโอกาสของผลไม้ไทยในตลาดจีนยังสามารถเติบโตได้อีกมาก เนื่องจากจีนมีขนาดตลาดที่ใหญ่ และมีกำลังซื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยตลาดสำหรับสินค้าเกษตรและผลไม้ในจีนกระจายอยู่ตามเมืองต่างๆ จำนวนมาก ซึ่งผลไม้ไทยส่วนใหญ่จะถูกนำเข้าผ่านทางฮ่องกง เซินเจิ้น และกวางโจว หลังจากนั้นจึงนำไปกระจายยังมณฑลอื่นๆ นอกจากช่องทางนำเข้าที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว ตลาดสินค้าเกษตรตงฟางติ่งซิ่น ก็นับถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะตลาดดังกล่าวเป็นตลาดนำเข้าและขายส่งผลไม้ ประกอบด้วยบริษัทนำเข้าผลไม้ สามสิบ บริษัท และขายผลไม้มากกว่าร้อย ซึ่งปัจจุบันตลาดแห่งนี้นำเข้าผลไม้จากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหลัก ได้แก่ ไทย เวียดนาม และเมียนมา รวมทั้งยังนำสินค้าเกษตรจากในประเทศอเมริกาใต้ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย แม้ว่าผู้ประกอบการจีนยังคงมีความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลไม้ไทย แต่ก็ต้องการนำผลไม้ไทยพันธุ์อื่นเพื่อสร้างความแตกต่างระหว่างผลไม้ไทยและผลไม้ประเทศเพื่อนบ้าน ดังนั้นหากไทยต้องการรักษาส่วนแบ่งที่ใหญ่ที่สุดของตลาดทุเรียนในมณฑลซานตง ผู้ประกอบการไทยต้องรักษาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐานอยู่เสมอ รวมถึงเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงการบริโภคของชาวจีนยุคใหม่อย่างใกล้ชิด เช่น ปัจจุบันชาวจีนนิยมสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์และนิยมดูไลฟ์สดมากขึ้น ผู้ประกอบการจึงต้องปรับตัวและพิจารณาการเจาะกลุ่มลูกค้าตลาดแบบอีคอมเมิร์ซ โดยสามารถร่วมมือกับผู้ที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น การประชาสัมพันธ์ในรูปแบบคลิปวิดีโอสั้นหรือการไลฟ์สด บนโซเชียลยอดฮิตในจีนเพื่อให้สามารถขยายกลุ่มลูกค้าได้กว้างขึ้นและสามารถแข่งขันในตลาดจีนได้อย่างยั่งยืน และอย่าลืมให้ความสำคัญกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่าง กัมพูชา ลาว พม่า และเวียดนาม เพราะเป็นตลาดที่สามารถรับรองผลผลิตที่มีคุณภาพเกรดรองได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีระยะทางขนส่งใกล้ การคมนาคมสะดวก และสามารถเชื่อมโยงไปยังประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของผลไม้ไทยได้